แฟนผี แฟนผีใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งโม้ เราเพิ่งเตะก่อนคนอื่นเขา ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ทะลุมาถึงไบรอัน เอ็มบูโม โอ้โห บูโน่ปล่อยหลอก บูโน่ปล่อยหลอกอย่างสวย ไม่เป่าก็โดน 5-2 นะ Get out จบเกม เกือบหลับแต่กลับมาได้ Come on, come on, come on. อากาศร้อน 4-4-2 4-2 4 นี่ไม่ใช่ยิงสี่ลูกนะ อยู่ที่สี่ ไหนครับ คาบ้านสี่นัดติด สี่ลูกเน้นๆ และอยู่ที่สี่ ดูแมนยูเหนื่อยเว้ย แฟนผี แฟนผีใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งโม้ เราเพิ่งเตะก่อนคนอื่นเขา ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด หยุด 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา